สวัสดีครับน้องๆสำหรับตอนนี้นะครับก็เป็นตอนสุดท้ายแล้วของหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับนั่นก็คือการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืชนะครับก่อนอื่นนะครับทบทวนความรู้กันนิดนึงสิ่งเร้าคืออะไรน้องๆจำได้ไหมครับสิ่งเร้าก็คือสิ่งกระตุ้นนะครับแล้วก็เมื่อมีการกระตุ้นแล้วนะครับสิ่งมีชีวิตนะครับพืชก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่หนึ่งถูกไหมครับพืชก็จะมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าด้วยนะครับโดยการตอบสนองนั้นมีอะไรบ้างเราลองมาดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะเรามีสี่รูปนี้นะครับ รูปแรกนะครับเป็นต้นคุณนายตื่นสายนะครับโดยสิ่งเร้าก็คือแสงนะครับเมื่อมีแสงมากระตุ้นนะครับดอกคุณนายตื่นสายก็จะบานถูกไหมครับหรือว่า ในข้อที่สองนะครับวางต้นถั่วเขียวที่เพาะไว้ใกล้หน้าต่างนะครับ ตัวกระตุ้นก็เหมือนเดิมนะครับก็คือแสงนะครับโดยนะครับ การตอบสนองของพืชก็คือหันนะครับ ใบนะครับได้ลำต้นเนี่ยเข้าหาแสงนะครับต้นถั่วก็จะเอียงเข้าหาแสงนะครับหรือข้อสามนะครับใช้ไม้แตะที่ใบของต้นกาบหอยแครงนะครับ การใช้ไม้แตะที่ใบของต้นกาบหอยแครงนะครับสิ่งเร้าคืออะไรครับน้องๆสิ่งเร้าก็คือการแตะสัมผัสถูกไหมครับต้นกาบหอยแครงก็จะหุบนะครับหรือว่าการเปิดเพลงใกล้ต้นช้อยนางรำนะครับ การเปิดเพลงใกล้ต้นช้อยนางรำก็ทำให้ต้นช้อยนางรำดูมีลักษณะขยับไปขยับมาเหมือนเต้นได้นะครับแต่จริงๆแล้วสิ่งเร้าหรือตัวกระตุ้นก็คือการสั่นสะเทือนที่เกิดจากเสียงนั่นเองนะครับ ในตอนนี้นะครับคุณครูอยากจะฝากน้องๆให้ลองไปสำรวจดูพืชนะครับหลายๆชนิดรอบๆตัวว่าแต่ละชนิดมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า ที่ที่เป็นอะไรนะครับและมีการตอบสนองอย่างไรนะครับ ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือดอกพุตานนะครับที่เปลี่ยนสีได้นะครับ โดยน้องจะเห็นว่าดอกพุตานเวลาเช้ามีสีขาวเห็นไหมครับพอเมื่อถึงเวลาสายจะเริ่มมีสีชมพูขึ้นนิดหน่อยนะครับแต่พอถึงเวลาบ่ายนะครับดอกพุตานก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูเข้มนะครับ คุณครูอยากจะฝากน้องๆนะครับลองไปหาข้อมูลดูสิครับว่าการเปลี่ยนสีของดอกพุตานในหนึ่งวันนะครับน่าจะเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับสำหรับในตอนนี้คุณครูนะครับจะขอสรุปง่ายๆว่าพืชมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะครับซึ่งสิ่งเร้านี้นะครับ ก็คือสภาพแวดล้อมภายนอกที่มากระตุ้นจะเป็นอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นแสงเสียงการสัมผัสหรือว่าอุณหภูมินะครับซึ่งจะทำให้พืชมีการตอบสนองที่แตกต่างกันตามชนิดของพืชนะครับสำหรับตอนนี้คุณครูคงต้องขอลาไปก่อนนะครับหวังว่าจะได้พบน้องๆในตอนต่อไปสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ